พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทย และเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเล เพื่อพบกับความหลากหลาย ความหมายจากชีวิต และการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เป็นคู่พระบารมีในการร่วมกันทรงงานอย่างหนัก เพื่อพัฒนาประเทศและความเป็นอยู่ของราษฎร ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพ การอนุรักษ์ต้นน้ำ การดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล เป็นหนึ่งในหลายๆโครงการที่ทรงริเริ่ม และยังมีอีกหลายโครงการที่กองทัพเรือได้จัดทำขึ้นเพื่อสนองแนวทางพระราชดำริ และสำหรับในวันนี้ค่ะ เราจะขอนำท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของงานต่างๆ ที่ราชนาวีไทยภูมิใจน้อมถวาย แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ทุกชีวิตบนพื้นแผ่นดินไทยมีความหลากหลายแตกต่าง ปัจจัยและโอกาสที่เกิดขึ้นไม่อาจเป็นไปอย่างเท่าเทียมกันได้ แต่ทุกคนยังคงมีความหวังจากการได้รับปัจจัยและโอกาสเหล่านั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเป็นดังไฟส่องทางสู่การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการบำบัดทุกข์สร้างประโยชน์สร้างชีวิตให้แก่เหล่าประสบนิกรโดยเฉพาะผู้ขัดสนยากไร้ในชนบทห่างไกลทั้งปวง น้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตาที่มีต่อปวงชนชาวไทยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ คือสิ่งที่กองทัพเรือได้สนองพระราชดำริอย่างใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดียิ่งเสมอมา กองทัพเรือโดยกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธิน ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้รับผิดชอบดูแลประสานงาน
ครับวันนี้ก็เอาเส้นด้ายมามอบให้ทอกันเยอะๆจะได้มีรายได้กัน
และอำนวยความสะดวก
เยอะๆนะครับ
ระหว่างสมาชิกศิลปาชีพกลุ่มต่างๆที่ได้จัดตั้งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลา และปัตตานี กับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
พระองค์ท่านเห็นว่าชาวบ้านเนี่ย ยากจน ไม่มีอาชีพเสริม ก็ พระราชทานแนะนำให้ จัดตั้งเป็นกลุ่มศิลปาชีพ ในเรื่องของการทอผ้าในเรื่องของการวาดภาพในเรื่องของแกะสลัก สำหรับกลุ่มแม่บ้านผู้ที่เป็นผู้หญิง หน่วยงานซึ่ง ถือว่าตั้งอยู่ที่นั่นที่ใกล้ที่สุดก็คือ ค่ายจุฬาภรณ์ทหารเรือเรา
ทั้งนี้กรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินยังได้จัดตั้งกองอำนวยการบริหารงานโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเพื่อทำหน้าที่ประสานงานระหว่างสมาชิกศิลปาชีพในความรับผิดชอบกับกองศิลปาชีพสำนักราชเลขาอีกด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับมาติดต่อขอเบิกได้ไปจ่ายให้กับสมาชิกศูนย์อาชีพนะ
ศูนย์บ้านละเวงจำนวนสิบเจ็ดลังศูนย์บ้านสารวันห้าสิบหกลัง
ครับ
ศูนย์บ้านไม้แก่นสามสิบลังทั้งหมดก็รวม ร้อยสามลังพี่
โอเคครับผมไปดูหน่อยครับผม ระเวงนี้ไว้นอกสุดเลยเพราะว่าลงก่อนนะ อันดับแรกก็ยกของ ไม้แก่นไปก่อนนะมาช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน เบาๆหน่อยนะเพราะเป็นลังกระดาษนะเดี๋ยวมันจะขาดโอเคมาส่วนที่เหลือมาช่วยกันยกอ่ายกต่อไปเลย
ซึ่งปัจจุบันกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินมีบทบาทรับผิดชอบดังนี้ ศูนย์ศิลปาชีพจำนวนสิบเอ็ดศูนย์และกลุ่มศิลปาชีพจำนวนสองกลุ่ม กลุ่มปักผ้าจำนวนยี่สิบเอ็ดกลุ่ม กลุ่มปักผ้าแบบจัดครูไปสอนจำนวนสิบสองกลุ่ม มีสมาชิกรวมทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยหกสิบแปด คน แบ่งเป็นสมาชิกทอผ้าฝ้ายหนึ่งร้อยห้าสิบหกคน ทอผ้าไหมสามร้อยสามคน ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเก้าสิบเอ็ดคน แกะสลักไม้หนึ่งร้อยสามสิบแปดคน เรือก่อและห้าสิบห้าคน กะลามะพร้าวเจ็ดสิบสี่คน ปักผ้า สี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า คน รวมทั้งครูสอนสิบสองคน
ก็สอน สอนในนี่แหละนะสอนทอผ้าให้เขาให้เขามีรายได้ ภูมิใจมากลูกเอ้ยให้ได้ทำงานให้สมเด็จทหารเรือเขาก็ดีเขาช่วย ขนของอะไรให้ขึ้น ช่วยหมดนั่นแหละ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะให้งานทำแล้วก็ให้ทั้งบ้านให้ที่ดินอะไรปลูกพืชผักอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ลูกก็โตแล้วค่ะอายุเก้าปีแล้วค่ะ เรียนอยู่ชั้นปสามค่ะแบบท้อไม่ได้ค่ะก็คือเราอยู่กันสองคนไงคะก็ต้องเข้มแข็งต่อไปอะค่ะ
ที่ดินพระราชทานประมาณ สองร้อยห้า ไร่ ซึ่งตั้งอยู่ณทางแยกกิโลเมตรที่สิบ ถนนนราธิวาสตากใบ บ้านโคกสยา ตำบลกะลุวอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ได้ถูกจัดทำเป็นฟาร์มตัวอย่าง เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาและพัฒนาอาชีพทางการเกษตรในทุกด้านให้แก่ราษฎร ในการประกอบอาชีพทางการเกษตร เป็นแหล่งผลิตอาหารของราษฎรในจังหวัดนราธิวาส และเป็นสถานที่จ้างแรงงานของราษฎรในพื้นที่ซึ่งไม่มีงานทำ เช้าวันนี้กิจกรรมในโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ภายใต้การร่วมดำเนินงานของหน่วยราชการต่างๆในจังหวัด อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธินที่ได้จัดกำลังพลรักษาความปลอดภัยภายในพื้นที่โครงการ วิถีชีวิตอันสงบสุขได้เริ่มต้นขึ้นในทุกๆวัน
แพะที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นแพะแพะนม แพะที่จะรีดนมได้ต้องหลังจากคลอดประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากอาทิตย์หนึ่งจึงได้รีดนมเอาผ้าเปียกๆมาเช็ดเต้านมให้สะอาด แล้วก็มารีดนมเรื่อยๆจนหมด ผลผลิตนี่ที่ทำที่จากฟาร์มตัวอย่างแล้วก็ไปบรรจุขวดแล้วก็ไปไปขายที่ในเมืองทุกวันยุวันอาทิตย์วันเดียว ขายในเมืองทั้งหมดบ้านหน้าก็ขายมีโรงพยาบาลก็ไปขายเหมือนกัน
แต่ก่อนก็เป็นแม่บ้านธรรมดาคนหนึ่งอยู่บ้าน พอ ทางฟาร์มเขาประกาศรับสมัครก็เข้ามาสมัครก็อยู่ในแผนกปศุสัตว์ ยังดีที่มีโครงการของ สมเด็จพระนางเจ้า ราชินีนาถ มีการส่งเสริม ให้ชาวบ้าน มีงานทำฐานะ ทางบ้านก็ดีขึ้น ช่วยให้ลูกเรียนได้
แถวนี้ก็งานหายากอะค่ะ พอได้เข้ามาทำงานที่นี่ก็มีรายได้ช่วยเหลือครอบครัว ส่งเสียตัวเองเรียนจนจบอนุปริญญาเนี่ยค่ะ ได้เรียนรู้ก็ได้ไปปลูกเองที่บ้านด้วย ทำให้ลดรายจ่าย แทนจะไปซื้อผักข้างนอกก็ได้ปลูกเองได้จะได้ มีรายได้เก็บตังอะไรแบบนี้ไว้อะค่ะ
ช่วงนี้สองสามวันนี้ฝนตกมันก็มีผลทำให้ใบเหลืองพวกเชื้อราอะไรจะลงง่ายถ้าเห็นวิธีการแก้ปกติก็ตัดเลยเพราะว่าถ้าเป็นเชื้อเชื้อราพวกน้ำค้างนี่เขาจะลาม ฟาร์มตัวอย่างนี้จะรับชาวบ้านที่มีความยากจนนะครับมีความยากจนมาทำงานในฟาร์มตัวอย่างจะเน้น ทางด้านวิชาการนะครับคือชาวบ้านเขาเขาอยู่ที่บ้านเขาจะปลูกตามเลยไปเลยคือจะไม่เน้นวิชาการพอมาปลูกผักที่นี่แล้วก็จะได้รู้หลักวิธีการปลูกอะไรยังไงสามารถที่จะกลับไปประกอบที่บ้านได้นะครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตามที่ได้ทรงมีพระราชสวนี พระราชทานที่ดินจำนวน หกร้อย ไร่ เพื่อจัดสร้างหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และฟาร์มตัวอย่างขึ้น ณ หมู่บ้านรอตันบาตู หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกะลุวอ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส เพื่อช่วยเหลือครอบครัวราษฎร
เป็นที่สำหรับเรียนรู้และเพิ่มพูน หารายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ และเป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหาร เป็นการตอบแทนให้กับครอบครัวของผู้ที่สูญเสียสามีที่ ปกป้องผืนแผ่นดินไทย พระองค์ท่านก็จัดสรรที่ดินทำเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างขึ้น หรือที่เรียกกันว่าหมู่บ้านแม่ไม้ หน่วยทหารเรือคือค่ายจุฬาภรณ์ก็จะ มีกำลังหนึ่งหมวด ไปอยู่คุ้มครองให้ความปลอดภัยและช่วยเหลือราษฎร
วันนี้ภายในโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังในพื้นที่ สามร้อย ไร่ ช่วยให้ครอบครัวที่ประสบเคราะห์กรรมจากการกระทำของผู้ก่อความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีชีวิตใหม่
มาอยู่ที่บ้านเราจะไปทำหากินต้องเสี่ยงลูก ต้องคิดอยู่ว่าเออไม่รู้จะโดนยิงตอนไหนไอ้มาอยู่ตรงนี้เราไม่กลัวตรงนั้นเพราะมีทหารก็ดูแลตลอดความปลอดภัยเราเราปลอดภัยเต็มร้อยเลย พระสมเด็จท่านให้ให้ความช่วยเหลือทุกอย่างเป็นพระคุณที่ล้นเหลือ ขายได้ก็ขายพวกผักเนี่ยลูกขายกล้วยขายอ้อยช่วงนี้ขายได้ทุกอย่างแล้วมีรายได้ ไม่ไม่เดือดร้อนเรื่องเรื่องเงินทองพอมีพอกิน
ตอนอยู่ที่ทำงานแล้วต้องไปกลับที่ทำงานครับทุกวันต้องไปกลับพอหลังจากโดนเหตุการณ์ก็มันก็มีอุปสรรคในการไปมาในการปฏิบัติงานถึงหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาส เข้ามาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ควบคุมงานใน ในส่วนของพืชนะครับในฟาร์มตัวอย่างของสมเด็จพระนางเจ้าแห่งนี้นะครับ การทำงานอะไรก็ไม่ต้องไปกลับคือผมก็ทำงานอยู่ในฟาร์มแห่งนี้เลย แล้วลูกๆอะไรก็ได้โอกาสได้มีทุนการศึกษาก็ถือว่า โชคดีไปหน่อยนึงในจุดนี้ครับ
พื้นที่สองไร่ที่องค์สมเด็จพระ นางเจ้าราชบรมราชินีนาถมอบให้ ทางนี้ก็ผมก็เพิ่งมาอยู่แบบว่า เพิ่งมาปลูกก็ รายได้ก็ดีอยู่ ก็เอาไปส่งในความ เอ่อได้เงินมาก็ ขวากให้ลูกครึ่งหนึ่งไว้กินครึ่งหนึ่ง ก็มีความสุขดี แบบชีวิตพอเพียง
รวมทั้งพื้นที่อีกสามร้อยไร่ที่เหลือที่จัดทำเป็นโครงการฟาร์มตัวอย่างก็ส่งผลต่อความเป็นอยู่และชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้น และเช่นกันกรมทหารราบที่สามกองพลนาวิกโยธิน ได้จัดกำลังพลรักษาความปลอดภัยภายในพื้นที่หมู่บ้านและโครงการ ร่วมเป็นเพื่อนและกำลังใจแด่พี่น้องประชาชน
สำหรับชุดปฏิบัติงานโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างนั้น มีภารกิจหลัก ในการดูแลรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อย ในโครงการ ตลอดจนสนับสนุนช่วยเหลือ คณะทำงานที่สามฟาร์มตัวอย่าง และหน่วยราชการต่างๆที่เข้ามาในโครงการสร้างความมั่นคง ให้เกิดขึ้นอย่างถาวร นั้นก็อยากให้พวกเราจำภารกิจนี้ ไว้ให้ชัดเจน
วันนี้ที่บ้านระเวงอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี วิถีชีวิตของชุมชนยังคงดำเนินต่อไปตามปกติ ซึ่งครั้งหนึ่งราษฎรบ้านระเวงได้เคยกราบบังคมทูลขอพระราชทานความช่วยเหลือจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ถึงความเดือดร้อนในอาชีพประมงพื้นบ้าน จึงนำมาซึ่งโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กองทัพเรือได้ร่วมให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการอื่นๆในการจัดทำโครงการดังกล่าว รวมทั้งการดำเนินการโดยกองทัพเรือเป็นผู้รับผิดชอบหลักอีกด้วย โดยให้ความสำคัญตั้งแต่การอนุรักษ์ป่าชายเลนจนถึงการรักษาระบบนิเวศที่อาศัยให้แก่สัตว์ทะเล
ชายฝั่งประมงพื้นบ้านทั้งหลายที่ออกไปทำมาหากินออกไปเช่าถูกไหมครับ
กองทัพเรือได้ร่วมกับอีกสามหน่วยงานอันได้แก่กรมเจ้าท่า กรมประมง และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง น้อมนำสู่การรวมพลังเพื่อร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมสร้างบ้านปลาด้วยปะการังเทียม ทั้งสี่หน่วยงานได้ร่วมกันแถลงข่าวประชาสัมพันธ์โครงการเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ สยามโอเชียนเวิลด์ ห้างสรรพสินค้าพารากอน จากนั้นได้ทำงานร่วมกัน รวบรวมองค์ความรู้และประเด็นที่เกี่ยวข้อง เช่นกฎระเบียบต่างๆ ตลอดจนผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เพื่อจัดทำหนังสือ การจัดสร้างปะการังเทียมในประเทศไทย เผยแพร่ให้ความรู้ต่อสาธารณะและชุมชน จนถึงการจัดประชุมเสวนาเชิงวิชาการ ในหัวข้อเรื่องปะการังเทียมกับการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเล เมื่อวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงแรม เจ บี หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีผู้เข้าร่วมจำนวนกว่า ห้าร้อย คน
ปะการังเทียมเนี่ยครับ มันมีมันสร้างผลกระทบในทางรบอะไรบ้างอะครับ
เริ่มมีการวางกันมากขึ้นแล้วก็ ไม่ไม่เป็นระบบหรือไม่เป็นระเบียบฮะ
การจัดวางปะการังเนี่ยจะต้องขออนุญาต
ทั้งทั้งที่ว่ารัฐต้องการ เราไม่ให้ความร่วมมือ
ที่อยู่ตามชายฝั่งครับขาดการมีส่วนร่วมครับ
หลังจากวางปะการังแล้วปลาทูเข้าถึงลิ่งเลย
แล้วสิ่งนี้เราจะเป็นการที่ช่วยเหลือ ให้ในทะเลนั้นมีความยั่งยืนต่อไป
โดยตามแผนงานนั้น จะจัดที่บริเวณอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี
สู่การเตรียมการสำหรับกิจกรรมสำคัญ ในการนำแท่งคอนกรีตวางลงสู่ทะเลเพื่อจัดสร้างเป็นปะการังเทียมในพื้นที่เป้าหมายในทะเลบริเวณตำบลแหลมโพ อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้ความเข้าใจ สร้างความร่วมมือสู่พี่น้องประชาชน ซึ่งกองทัพเรือทำหน้าที่เป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการจัดพิธีดังกล่าวขึ้น
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงแนวนี้ที่เราดูใน
เรือหลวงสุรินทร์เรือหลวงหวังนอก พร้อมด้วยเรือจากกรมประมงเตรียมการก่อนถึงวันพิธี สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พลเรือเอกกำธร พุ่มหิรัญ ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และพิธีนำแท่งคอนกรีตวางลงสู่ทะเล เพื่อจัดสร้างเป็นปะการังเทียม
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท กองทัพเรือและหน่วยงานทุกหน่วยณที่นี้จึงได้สนองพระราชปณิธานของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โดยการอนุรักษ์และพัฒนาสภาพแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่ง นำแท่งคอนกรีตลงสู่ท้องทะเล เพื่อสร้างแนวปะการัง และรักษาสมดุลของทะเลไทย ให้คงความอุดมสมบูรณ์ตราบนานเท่านาน
แท่งคอนกรีตกว่า หกร้อย แท่งถูกวางลงสู่ทะเล อีกประมาณ หก เดือน สิ่งมีชีวิตต่างๆ จะก่อเกิดเป็นระบบนิเวศ ทำให้เกิดแหล่งอาศัยของปลานานาชนิด พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะเริ่มได้รับประโยชน์จากกิจกรรม การจัดสร้างแหล่งอาศัยสัตว์ทะเล เพื่อร่วมฟื้นฟูความสมบูรณ์ทางธรรมชาติของท้องทะเลให้กลับคืนมาในครั้งนี้
สิ่งที่ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนั้นค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านต่อปวงชนชาวไทยและโครงการบางส่วนที่กองทัพเรือจัดถวายงานขึ้นเท่านั้นค่ะ ในสัปดาห์หน้าเราจะนำความน่าภาคภูมิใจเหล่านี้มานำเสนอเพิ่มเติมโปรดติดตามสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ